กรุบกริบกรุบกริบกับแหนนะจ๊ะ The Emporium The EmQuartier ศูนย์รวมแฟชั่นและไลฟ์สไตล์ระดับโลก Live Healthy จุดเริ่มต้นของสุขภาพที่ดี ฝักบัวอโรมาผ่อนคลาย สดชื่น ฟื้นฟู บำรุงผิว Slim Concept Perfect Lock Perfect Shape สถาบันสุขภาพดี
มาริซาคลินิก Miracle Life Miracle Face
ถึงเวลาผ่านไปนานแค่ไหน ออนกลับมามั่นใจได้ด้วย Face Lock
Face Lock ลิขสิทธิ์เฉพาะของธีรพรคลินิก ล็อกเฉพาะจุดที่หย่อนคล้อย แล้วค่อยๆ ปรับจนใบหน้าตึงกระชับ กลับมาดูสดใสอ่อนวัยอย่างเป็นธรรมชาติ
ให้คุณมั่นใจ แล้วไปต่อ
Face Lock เจนใหม่ของศัลยกรรมยกกระชับใบหน้า กับทีมแพทย์เฉพาะทางจากธีรพรคลินิก
เนตเฉลียง อะไรจ๊ะ
ว้ายหิมะตกค่ะหิมะตกหิมะตกที่ร้านเธอน่าจะชอบค่ะ มีวิวที่ถ่ายรูปสวยงามมาก และก็มีอาหารที่เราจะมากดดันถึงความอร่อยกันนะคะเดี๋ยวเราตามกันมานะคะว่าร้านเธอน่าจะชอบแต่รับรองได้ว่าคุณต้องชอบแน่นอนค่ะไปกรุบกริบกรุบกริบกันนะคะ
สวัสดีค่ะ
ดูสิคะว่าหิมะมาตกใจกลางเมืองกรุงเทพ
ที่
ใช้คำว่าใจกลางเหรอ
เออ
ออกมาริมริมนิดนึง
โอเคแต่อยู่ร้านชื่อร้านอะไร
เออ ร้านเธอเธอน่าจะชอบ
เธอน่าจะช อบดูสิคะดูสิคะนี่วันนี้เรามีแขกรับเชิญนะคะ
ค่ะ
คุณก้องปิยะและคุณเกรซวรินทร์ของดิฉันเองค่ะ
วรินทร์ค่ะ อย่าตกใจนะคะนั่นคือก้อนน้ำแข็งค่ะบนศีรษะนะคะเป็นน้ำแข็งของเราค่ะ
ค่ะ อ้าวน้ำกี่มา ร้านเธอน่าจะชอบนี้ตอนนี้นะถ้าใครอยากแบบว่าอยากจะได้หิมะอ่ามาตรงนี้กันสิมาตรงนี้ก็อยู่นี่เอามาใครอยากจะได้หิมะ
เออ เออ นี่ไงเห็นอยู่นี่เห็น อ๋อ
อยากจะได้อะไรที่เป็นอารมณ์หนาวๆต้องมาที่นี่เลย
อ๋อดูสิคะมีหมอกค่ะมีหมอกค่ะ
ค่ะอยู่ใกล้ๆสวนหลวงรเก้า
นี่มีหมอกมีหมอกค่ะเออ
แล้วจะคนมาถ่ายรูปได้เลยเนาะสวยงามมากแล้วอะไรรู้ไหมอีกอย่างหนึ่ง
อืม
อาหารอร่อยมากปิยะ
อ่า
อาหารเขาแบบเป็น
แต่ยังยังไม่ได้กินเลยอ่ะ
อาหารแบบเป็นแบบว่า homemade
อืม
ทำแบบว่าเป็นแบบว่าต้นตำรับ original ของคุณแม่น้องคริส
อ
ช่องสามืที่เป็นสามีกับคุณดิวนะคะก็คือพี่แดง
ม อ่า สามีคุณสามีสามีคุณดิวใช่ค่ะถูกต้องค่ะ
อ่าโอ้ พี่แดงเนี่ยเป็นคนที่ทำเองปรุงเองสูตรเขาเองธรรมดานะคะทำเนี่ยพี่แดงนะคะเขาอยู่ในนั้นพี่แดงค่ะเชิญนี่เลยค่ะต้องรู้ไหมว่าอร่อยทุกอันโดยเฉพาะไอ้นี่หมูสับคะน้า
นี่ ได้ข่าวว่าไอ้นั่นอร่อยมากเลยอ่ะแกงปูใบชะพู
เออเอาบีป่ะมีป่ะใส่มาป่ะ
ไม่ไม่ไม่แกงปูธรรมดา มีอ่าแกงเม็ดขนุนใบชะพู
อ่า
หาทานยากมากเลย
เดี๋ยวต้องไปลองกินดูวัน
แล้วมีอะไรอีก
ได้เลย
นี้ต้องไปกินอีกอ่ะ
วันนี้มีอะไรอีกพี่แดงมีอะไรอีกวันนี้
อ๋อวันนี้มีข้าวผัดมันกุ้ง
อ
ว้
ค่ะ
่า
าว
แล้วก็แล้วก็ซี่โครงย่าง
เดี๋ยวเดี๋ยว อ่า
โอ้อะไรอีกคะ
เดี๋ยวได้ชิมไหมคะคุณแม่
ได้ได้ทานค่ะ เตรียม
อ่า
อันนี้เป็นสูตรของพี่แดงเองใช่ไหม
เตรียมไว้หมดเลย ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เหรอ
เออ
อาหารดูเพลนๆนะคะแต่อร่อยแบบหาทานที่ไหนไม่ได้คือ หมูสับ ใส่คะน้า
คณะฮ่องกงค่ะ
อ๋อ
ฮ่องกง
อ๋อเหรอคะแม่
ค่ะค่ะค่ะ
ผัดธรรมดาเองแต่อร่อย
โอ้โห
ไทยไทยไม่ได้
มาก
แต่ก็แพ้แต่ก็แพ้เม็ดต้องหูแม่นะคะ
ต้องต่างประเทศนิดนึง
อ่ะไม่ใช่ไม่ใช่ต่างหูคุณดูผิดค่ะไฟเลี้ยวค่ะ
เออ
ไฟเลี้ยวค่ะอันนี้นะคะเป็นลูกไข่
ค่ะ
ไข่ไก่ที่เขาเก็บในฟาร์ม
เออที่นี่ที่นี่เปิดทุกวันเลยคุณแม่
ให้เปลี่ยนเสื้อผ้า เปิดทุกวันค่ะหยุดวันจันทร์หยุดวันจันทร์
ค่ะตั้งแต่ตั้งแต่กี่โมงคะแม่
วันธรรมดาเปิดตั้งแต่สิบโมงถึงสองทุ่มค่ะ
อ่
อ่
วันเสาร์อาทิ
า
า
ตย์เนี่ยตั้งแต่แปดโมงเช้าเลย
มีอาหารคาวอาหารหวานเบเกอรี่กาแฟกาแฟ
มีหมดมีหมด
ครบหมด
Everything Jingle
มีหมด
เลย
Bell เอางี้ดีกว่าอยู่ตรงไหนพี่แดงพูดก่อน
ค่ะมาก อ๋ออยู่ที่ถนนเฉลิมพระเกียรตินะคะอยู่ระหว่างซอยเฉลิมพระเกียรติหกสิบแปดกับเจ็ดสิบค่ะ
อ่า
เดี๋ยวเรามาชิมอาหารกันดีกว่าว่ามันจะ
ค่ะ
ดีค่ะ
กดดันขนาดไหนนะคะพี่
ขนตา
ได้
แดง
พี่แหน่ทะลุแว่นนะคะ
เลยค่ะ ได้เลยค่ะ
ร้านเธอน่าจะชอบ
ค่ะ
ครับ
นอกจากจะวิวสวยแล้วที่ทุกคนมาถ่ายรูปกัน
อ่า ใช
อ่า
่
อาหารยังอร่อยอีกนะป้าแจ๋ว
อ่
โอ
อ๋
า
้
อ
นี่ไงห้าอย่างนี้เป็นของเด็ดเมนูใหม่เลยของเขาเลย
แต่มีเด็ดกว่านี้แต่เพื่อนโต๊ะมันสั้น
อ่า
อ่าเด็ดกว่าอาหารก็อยู่ตรงนี้อ่
อ่า เอ
นี่ไงคน
า
อ
นี้ไง
ดีดีดีเขาบอกว่าเด็กกว่า
นี่
ใช่
อาหาร
เออ
เด็ดมากเลย
เด็ดนี่ห้าอย่างนี้มัดรวมกันสู้ผมไม่ได้เลยนะ
เขาเขาเขาว่าเขาแซ่บ
นี่อยากชิมก็จังเลยอ่ะ
ห้าอย่างมัดรวมกันสู้
เออ
พี่ไม่ได้ชิมหรอก
ผมไม่ได้นะ
ทำไมอ่ะ
เพราะหนูลองกินแล้ว
ไอ้พี่แจ๋ว
เผ็ดหวานนี่นี่รสชาติเป็นไงอร่อย
งั้นงั้นแหละ
อ่า
เมียอย่าพูดอย่างนี้เมีย
เห็นเขาบอกว่าอันดับแรกจะเอาอะไรดีนี่น่ากินไหม
อืม
อ่ะ
อะไร
อ่ะ
ข้าวไข่ข้น
แม่แม่อันนั้นอะไร
ข้าวไข่ข้นปู
อ่า
คือเดี๋ยวเราเราจะชิมแล้วเราจะพูดว่ารสชาติเป็นยังไง
เดี๋ยวขอโทษนะดูปูก่อน
อ่า ป้าแจ๋วลองก่อนไหมครับอ่า
ดูปูปูเป็นตอนตอน
นี่เราก็ต้องตักทั้งไข่ข้นแล้วก็ปูแล้วก็ข้าวด้วยกันใช่ไหม
น้ำลายไหลเลยนะ
เออ
หนึ่งคำ
วันนี้เราสี่คนเนี่ยนี่แต่งตัวเป็นฤดูที่แตกต่างมากอันนี้หนาวจัด
เราเนี่ยนะ หนาปานกลาง
อันนี้อันนี้หนาวปานกลาง
เออ
นี่ร้อนเลย
อันนี้ร้อนอันนี้ร้อนชิปอ่ะ
อืม
จะจะบอกว่าที่เนี่ยมีหลายฤดูจริงๆอร่อยไหมอร่อยไหม
ป้าแจ๋ว อร่อยมากอร่อยมาก
อันนี้เจ๊กินแล้วเนี่ย
ไข่อะกลมกล่อม
อืม
เนื้อปูใหญ่
ไข่ไข่
เนื้อปูใหญ่
ไข่ผมผมอะไรพี่ก้องโยนอะไรมาเนี่ย
ไข่ เนื้อปูใหญ่แปลว่าอะไร
ไข่แบบว่า บางทีที่เราเคยกินบางทีไข่เจียวบางทีถ้าเกิดใส่ซอสเยอะใช่ป่ะมันจะเค็ม
อ๋
เออ
แต่เนี้ยรสชาติดี
อดีไหม
แล้วบางที่มันก็เละๆ
พอดี
กลมกล่อมมาก
เป็นน้ำไปแต่อันนี้มันกำลัง
ใช่ใช่ใช่
ใช่นี่แหละคำว่าไข่ข้นมันต้องแบบนี้
ดี
เงอ
ปูมันต้องแบบนี้
ปูคือแบบว่าเต็มคำมาก
เออ แล้วปูสดไหมปูสดไหม
อืม
มาก
สด
โอ้ย
ไม่ถึงสองร้อย
ขาดิไม่ถึงสองร้อย
เออ
ตายแล้วราคาถูกมากเลยในเนี้ย
อร่อย
อืมแล้วปูแบบนี้ด้วยคุ้มมากอร่อย
อร่อยเนาะอร่อยเนาะ
อร่อยอร่อยอร่อย
อันนี้อร่อย
อ่ะอ่ะอันนั้นอร่อยใช่ไหม
ต่อไปนี่มาป้าแจ๋วเอาแจ๋วตัดก่อนตัด
อันนั้น
อันนี้
ริบ
อะไรครับอันนี้อะไร
ก็อะไร
ๆข้าวผัดมันกุ้ง
เออ
แล้วกุ้งเนี่ย
ข้าวผัดมันกุ้งอ่ะ
แล้วกุ้งเนี่ยนะแม่บอกเป็นกุ้งแชบ๊วย
เออ
ข้าวเนี่ยผัดแห้งกำลังพอดี
ใช่
นี่ไง
ไม่ข้นไม่แฉะ
แต่อะไรรู้ไหม
เออ
กุ้งเขาแข็งแรงมากเพราะว่ายทวนกระแส
ยังไงยังไง
อ่
เอ้ย
ว่ายทวนกระแสมา
า
ทนกระแสน้ำมา
กันเชียงมาเลยกันเชียงมา
ลองขอให้ลอง
ลอง
เลยรอ
ขอให้ลอง
ลองลอง
ให้ลองขอให้ลองกันเชียงมาเลยจานมา
ทุกคนผมยังงงอยู่เลยว่าผมมานั่งทำอะไรตรงนี้อะเอาจริง
มามามากิน
เมนูนี้สองร้อยกว่าบาทเองนะคะ
มากินของฟรี
อืม
นี่เดี๋ยวจะลองชิมเข้าไปดูเลยนะ
อ่ะลองเชียร์เอาป้าแจ๋วป้าแจ๋วดูที่
ๆอ่ะ
โอ้โห
กล้อง
อ้าปากสวยมาก
ว่าไงป้าแจ๋ว
อืม
พูดเลยสวัสดีป่ะ
ที่พูดถูกเลย
โอ้ดีดี
ดีไหม
ไม่แฉะ
แห้งๆไม่มันใช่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 ป้าจ๋าพูดถูก
ข้าวแห้ง
อันนี้คือโดนแอร์ป่ะ
ไม่ไม่
ข้าว
ข้าวแห้ง
ไม่
แห้ง
ไหม
แห้งมากแล้วก็ที่สำคัญคือมันปูอ่ะ
ข้าวแห้ง แห้งมากเพราะโดนแอร์
เออ
มันชุ่มฉ่ำไปหมดเลยอ่ะ
มันคลุกเคล้าอยู่ในเนื้อเม็ดข้าวถูกไหมคะ
นี่ ขอถามป้าแจ๋วนิดนึงสบการณ์ป้าแจ๋วมี
เออ
ระหว่างมันกุ้ง กับน้องเกสเนี่ย
กับมันเกสเนี่ยอันไหนมันกว่ากัน
อะไรมันกว่ากันอ่ะเห็นไหมเขารู้อะไรมันกว่ากันพูดสิ
ป้าแจ๋ว
ป้าแจ๋วป้าแจ๋วอย่าพ่นอย่าพ่น
ไม่ได้ผมมันกว่า เดี๋ยวคน
ไม่ได้พ่นจริงๆแล้วเกรดก็มันแต่จะได้มันดีนะต้องกินเกรดพร้อมกับกินข้าวผัดมันกุ้งไป
อย่า เออ
อ่า
ยิ่งมันเลยอย่างเงี้ยเกรดก็ป้อนข้าวผัดพี่พี่ก็ป้อนข้าวผัดเก
อ่า
อ่า
รดมันทั้งคู่
อ่า
มันก็เรียกว่ามันยกล่องอ่า
อ่า
อันนี้อ่ะ
อันนี้เป็น
ข้าวข้าวอะไรนะ
คะน้าหมูสับฮ่องกง
อ่า
อันนี้เป็นอะไรที่เมนูดูง่ายแต่อร่อยโคตรโคตร
จริง
โคตรโคตร
อันนี้
ต้องลอง
ไม่อันนี้ร้อยหกสิบกว่าบาทเองพี่พี่ถูกมาก
เนี่ยฉีกแล้วเหรอ
วัตถุดิบของที่ร้านนี่ดีมากนะข้าวเขาบอกว่าเป็นข้าวหอมมะลิที่ไม่ใช่ข้าวหอมมะลิใหม่นะไม่แฉะหุง
ฉีกแล้วเหรอ อ่า
เออ
เก่ง
เออ
พี่ดูหมูสับเขานะคะแล้วก็ดูกินคะน้ากินคะน้ากินคะน้าฮ่องกงด้วยค่ะพี่แจ๋ว
อืม อืม
ตักคะน้าฮ่องกงด้วยค่ะพี่แจ๋ว นี่ค่ะอ่า
โอ้นะฮะมันจะมาจากฮ่องกงเลยนะ
น้องเกฟพิรินทร์
ให้ผม
ลอง
ชิมต่อ
การัน
ขอลอง
ค่ะ
ตีแล้วอ่ะน้องเกดน้องเกดอันนี้อร่อยอันนี้อร่อยรับรองการันตีเพราะว่า
โอเค
เป็นตั้งแต่ที่คบกับพี่แดงมา ตั้งแต่สมัยแบบนานแล้วเขาก็เป็นเมนูประจำบ้านเขา
อ
อ๋อ
ื ม
นี่คือ
อืม
คือร้านเนี้ย
เมนูของเขา
ของเขาเลยอันนี้อันนี้การันตีเลยของเขาส่วนตัวเลยคุณดิวชอบมาก
signature
อ๋
อ่ะลองดู
เพราะว่าคุณแม่ทำไปให้คุณดิวตลอด
อ อ๋อ
อืม
อ๋อจริงปะเนี่ย
จากใจจริงจากใจจริงจากใจจริง
คือผักคะน้าเนี่ย
เออพูดสิ
ลวกกำลังดีกรอบ
อร่อยมาก
อืม
พี่ชอบอันเนี้ย
อืม
กรอบอยู่แล้วก็ดูสดเคี้ยวไปดังกรุบ
อืม
กรุบกริบกรุบกริบอืม
แล้วหมูสับที่ผัดนะมันครบรสอ่ะ
อืม
อืม
หวานนิดๆเค็มหน่อยๆแล้วก็มีพริกมีพริก
จริงจริง
พี่หนู
ฝานเข้าไปนะเออเผ็ดกำลังดีคือคือมันไม่ดูเป็นอาหารเลี่ยนๆอ่ะ
คะน้าดีแบบกรอบอ่ะอืม
คะน้าดีไหม
ไม่แต่หมูเขาอะทำอร่อยจริง
อร่อยจริง
อันนี้คือกินตั้งแต่สมัยแบบ
คะน้าคะน้า
อืมคะน้าดี
คบกับพี่แดงอะสาวๆแล้วแกก็
คะน้าคะน้า
ใช่
หิ้วมาให้กินทำมาให้กินตลอดที่บ้าน
โอ้ใช้คะน้าที่แบบว่าเรียกว่ากำลังสวยด้วยนะตัดกำลังพอดีคำไม่ได้กินตักมาดูเฉย
ใส่หมูหน่อยใส่หมูหน่อยใส่หมูหน่อยใส่ อะไรคะคุณก้อง
ๆแกงคั่วเม็ดขนุนหมูสับใบชะพู
อ่ะอันนี้ต้องให้คนนี้เลยค่ะชิมก่อนคนแรก
แปลกเนาะไม่เคยไม่เคยเห็นแกงคั่วแบบนี้
พี่แดงบอกว่าอันนี้เขาย้ำเน้นว่าไม่มีใครทำได้
กินกับไข่เค็มมันจะคลุกเคล้ากันเรียกว่าพี่อร่อยมากพี่ตักแกงนะแล้วก็ไข่ไข่เค็มนิดนึงนะคะไข่แดง
ไม่ต้องเอาเม็ดขนุนด้วย
เราอะพูดอะทำไมเราไม่กิน
จะบอกให้ฟังนะเรื่องไข่อะไม่ต้องอธิบายให้พี่ป้าแจ๋วฟังเขาถนัดในเรื่องไข่
แต่ไข่เค็ม
อ๋อป้าจ๋าเป็นเอ็กซ์เพรเรื่องไข่
ไข่
เออไม่
โดย
ช่างนี่พี่ป้าแจ๋วช่างไข่เก่งนะคะ
ไม่ใช่จริงๆพี่
ช่างไข่เก่ง
เวลาช่างไข่ช่างไงครับทำทำไง
ช่างไข่ ทำท่าดิป้าแจ๋วทำท่าช่างไข่ดิ
พี่แจ๋วบริสุทธิ์มาก
ไม่ขนมจริงๆแล้วเราหาทานยากนะ
ค่ะ
ผมเคยกินนะเมื่อก่อนตอนเด็กๆอันนี้อันนี้จริงๆคือแบบที่เขาทำเม็ดขนุนมันต้มๆอ่ะ
เราชอบ เราต้ม เขาขายไง
รสชาติมันจะเหมือนถั่วอยู่นะ
โอ้
ใช่
พี่ว่ามันมันเหมือนเหมือน
ผมชอบกินผมชอบกิน
ดี
พวกแห้วนะมังแกวมังแกวแห้วแห้ว
ดีดีนะว่ากินไม่
ไม่เหมือนแห้วเหมือนถั่ว
แห้วแห้วนะเหรอ
เหมือนถั่วเหรอ
เครื่องแกงหอมมากแล้วขนุนแบบว่า
เหรอ
ไม่แข็งเลย
ความรู้สึกของพี่เวลาที่ข้าวเข้าไปในคอมันเมลไปในคอไหมคะ มันเป็นยังไงคะ
เมลไหมคะพูดสิคะป้าแจ๋ว
อืม
ตอนนี้มันหอมใบชะพูหอม
อร่อยไหมอร่อยไหม
เม็ดขนุนดี
แกง ดี
อร่อยไหม
อื
มาก
อร่อยครับ
เหรอหอมหอมเครื่องแกงจังเลยอ่ะ
ม หอมไหมคะ
หอ
อืม
เครื่องแกงเนี่ยคุณแม่สั่งโขก
มมาก นี่ หอมมาก
โอ
หอมมากป้าแจ๋วหอมไหม้คะ
กลับบ้านละ
พี่แหนกินแล้วพี่แหนว่าไงพี่แหนไม่ได้กินเลย
นี่ไง
อ่าไม่
พี่แกกินไข่เข้าไปมันจะมันจะกลบความเป็นอร่อยของเม็ดขนุนนะพี่
นัว
นัวเออ
เพราะแกงมันเผ็ด
อืม
ขนมมันมัน
อ๋อ
ตัดด้วยไข่แดงเออ
อ่าเมนูต่อไป
อันนี้ต้องให้เกสหั่นให้ป้าแจ๋ว
อ้าว เอาได้เดี๋ยวผมหั่นให้
คือนี้นะคะซี่โครงหมูบาร์บีคิว
ต่อไปเป็นอะไรคะ อ่า
แต่ว่าเขามีเทคนิคเขาพิเศษ
ยังไงครับ
คือ
เป็นซี่โครงบุญมา
ยังไงอ่ะ
เปื่อยนุ่มเคยเห็นซี่โครงบุญมาสมัยก่อนมะ
อ๋ออันนี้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 ผมไม่รู้จริง
ที่เขาเอา ซี่โครงไปทำจมูกอะ ชื่อบุญมาจะได้มะเออซี่โครงอ่อนนี่ค่ะ
ซี่โครงอ่อน
อ่าอันนี้อันนี้อันนี้ผมไม่รู้จริง
คืออันนี้ แล้วป้าแจ๋ว
ตายแล้ว
นี่เหมาะกับแฟนคนแบบคน
โทษครับป้าแจ๋ว
ลับๆนะเพราะว่าฟันฟันไม่ค่อยมี
มาก
อุ้ยอ่ะเคลียร์กันเอง
ฟันฟันแฟน
อ่ะสองคนนี้เคลียร์กันเอง
บ้า
ยัง
เป็นคนชอบกระดูกอ่อนป้าแจ๋วว่ามากรุบกริบ
ห้าสี่สาม
อ่ะอ่ะอ่ะนี่อ่ะ
จะบอกว่า
กล้องอ่ะ
ยุ่ยในปากมาก
อืม
ละลาย
แล้วก็ซอสเนี่ยนะ
อร่อยอร่อยวะ
อืมอืม
เป็นซอสแบบว่าใส่มัสตาร์ดแล้วหอมหอมหวานนิด
อืม
อืม
เนาะ
อร่อย
ซอสซอสซอสให้พี่เป็นก็กินไง แล้วเฟรนช์ฟรายล่ะครับเฟรนช์ฟราย
เป็นไฟนี่เต็มปากเต็มคำมากบอกเลย
อืม อืมดี
นี่เธออยากกินแน่ๆเธอพูดตลอดเวลาเนี่ย
ใหญ่ไหมเฟรนช์ฟรายใหญ่ไหม
ก็ไม่ใหญ่เท่าเกรซหรอก
เออ
พูดถึงอะไรกันคะ
พูดถึงเฟรนช์ฟราย
เฟรนช์ฟรายของบ้านเกรซก็ไม่ทำใหญ่เท่านี้
ทำให้คิด จินตนาการนะคะเขาบอกว่า
เอางี้ผมผมว่าเราลองกันมาห้าเมนูแล้ว
เออ
ขอ number one ในใจ
อ่ะของคนแต่ละคน
ให้เลือกหนึ่งอย่าง
แต่ละคนอ่ะเอาเอาอย่าเพิ่ง
อ่า
นี่เหรอ
พูดนะ อ่ะหนูก่อนอ่ะไม่ใช่หนูก่อนป้าแจ๋วก่อน
อ่าป้าแจ๋วเลือกอันนี้
คะน้าหมูสับฮ่องกงไอ้คะน้าฮ่องกงหมูสับ
เอาเกสก่อนเกส
อ่าผมนะ ผมเลือกผมชอบอันนี้
ซี่โครง
ชอบซี่โครง
ซี่โครงหมูบาร์บีคิว
ใช่
พี่ไหนอะ
เคยชอบเขา
ไม่ใช่ไม่ใช่
แต่
แต่ตอนนี้ขอเปลี่ยนใจ แต่ก่อนนั้นชอบอันนี้
<laughs> อ่า
คือคะน้าหมูสับฮ่องกง
เออ
อ่าฮะ
แต่พอมาเจอซี่โครงหมูเฮ้ย
เออ
เราผ่านซี่โครงหมูมาเยอะแล้ว
อืม
The best
อ่า
จริงถ้าเกิดใครจะผ่านมานะที่ร้านเธอน่าจะชอบเนี่ย
เผ็ด ครับ อืม
อยู่ใกล้ๆสวนหลวงรเก้าใช่ไหม
ค่ะ
รู้สึกใช่ไหม
อืม
เปิด
แค่
ก็อย่างนี้อย่างนี้
Google เปิด Google Map ง่าย
อ่ะพูดจะพูดเอาไปป้าแจ๋วพูดตรงไหนอ่ะ
อ่าถ้าสมมติว่ามาทางสวนหลวงรเก้าแล้วสวนหลวง
อ่า
อืม
รเก้าอยู่ทางซ้ายมือของเราใช่ไหมครับแล้วก็ขับรถตรงมาเรื่อยแล้วเราก็จะเจอถนนขวางอยู่สุดทางขวางอยู่เพื่อที่ที่ที่จะมาประเวศเนี่ยก็เลี้ยวขวามาเลี้ยวขวามาสักระยะหนึ่งสักประมาณกิโลหนึ่งอะ
อ่า อ่าฮะ อือฮึ
ทางด้านขวาเนี่ยก็จะมีจะมีร้าน
สังเกตดีๆบ้านเขียวๆ
ใช
โครงสร้างเขียวๆ
่อันนี้อันนี้เห็นง่ายมากเห็นง่ายมาก
และที่จอดรถเป็นยังไงคะ
อู้
โอ้โห
สะดวก ร้อยกว่าคัน
เป็นไร่เป็นไร่อย่างหนึ่งเราไม่เคยเห็นบรรยากาศที่แบบว่า ในกรุงเทพนะ
อ่า
ที่มันมีสวนสวยพร้อมถ่ายรูปเพราะว่า
ครับ
ใครจะไปซื้อที่ที่เยอะแยะอย่างนี้
อืม
นี่กี่ไร่ตรงนี้กี่ไร่
ห้าเอง
อ้ายห้าเองคู่
ความคิดเห็นของพี่ก้องปิยะซึ่งผ่านงานมาเยอะแล้วเป็นยังไง
ค่ะ
เออ
บ้างอ่ะ
เรียนชอบนะครับที่ฉันคิดว่าที่นี่เนี่ยต้องให้คะแนนนะคะเพราะว่าไม่ว่าจะในเรื่องของการบรรยากาศหรือการตกแต่งการใช้ของใน
อ่ะ เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
ครับ
การตกแต่งที่คิดว่ามันเป็น very good ส่วนเรื่องของอาหารเนี่ยยังไม่ได้เปิดปากชิมแต่เดี๋ยวจะชิมตอนหลังจากที่ไม่มีใครอยู่แล้วตามกฎของกสทช
อ่า จ้ะ
แต่ก็คิดว่าต้องอร่อยเพราะคุณเกตคุณแหนแล้วก็คุณแจยุทธนาการันตีก็ต้องอร่อยไม่อร่อยก็คิดว่าเป็นไปไม่ได้ค่ะ
จ้ะ จ้ะ
เรื่องอาหารพูดไปแล้วผมแนะนำสถานที่แล้วกันผมรู้สึกว่าที่เนี่ยคนทุกเพศทุกวัยสามารถมาได้เพราะว่าเรามีอาหารเยอะมีกาแฟมีเค้กและที่สำคัญนะสำหรับว่า
โอ้ใช่ดูเบเกอรี่
อ่าคนที่ชอบถ่ายรูปแบบที่ป้าแจ๋วบอกไปอ่ะด้านนอกอ่ะถ่ายรูปสวยมากถ้าเกิดว่ามาช่วงเย็นจนเริ่มค่ำๆเนี่ยก็จะมีเปิดไฟ
อ่า เนี่ยสวยโพเพ
มีเปิดไฟสวยๆผมว่าผมว่าคนคือพูดง่ายๆว่าทุกเพศทุกวัยครับมาแล้วได้รูปได้อาหารอร่อยแน่นอนแนะนำที่นี่ครับ
เดี๋ยวติดไฟเลยสวยมาก อ่ะป้าแจ๋วคะ
เออ
เธอน่าจะชอบ
จะบอกว่าเธอน่าจะชอบนะเพราะว่าอาหารก็อร่อยและที่สำคัญคือตอนเนี้ยเวลาถ้าเธออยากจะถ่ายรูปเธอต้องชอบเธอต้องชอบเขามีหิมะเทียมอยู่ที่หน้าร้านเออ
เออ อ่า
เออ
เหมือนอยู่เมืองนอกแต่งตัวหนาวๆแล้วก็มาถ่ายรูป
เออ นี่ไงฮะเนี่ยถ่ายรูปมา
กับกับหิมะเนี่ยแล้วที่สำคัญนะพอเดินเข้ามาผ่านประตูร้านเข้ามานะนอกจากหิมะให้เงยหน้าขึ้นข้างบน
เหงื่อแตก
แล้วก็อ้าปาก
คุณจะเห็นหมอก
โอ
โอ้
<laughs>
หมอกหมอก
้
ไม่ใช่พี
หมอก
เอ็ม ฝุ่น พี เอ็ม ไม่ใช่นะไม่ใช่โอเค
ไม่ใช่ฝุ่นพี เอ็ม แต่เป็นหมอกสวยงามแล้วเราถ่ายเซลฟี่ตัวเองสวยงาม
มีมี มีหมอกด้วยเหรอ มีหมอกด้วยเหรอ
มีหน้าพี่เห็นหมอกเหรอ
นี่อยู่ข้างหน้าเลย
แต่หิมะที่หน้าร้านต้องระวังนิดนะครับเดี๋ยวหิมะจะกลายเป็นน้ำแข็งเกาะเหมือนศีรษะที่คุณเกสดูตอนแรก
ใช่ พอพอพอกรอบปุ๊บแล้วก็สระเลยเธอน่าจะชอบ
เธอน่าจะชอบ
ชอบมะ ชอบมา แต่ใครๆก็บอกว่าเธอน่าจะชอบ สายแฟร์สายแชะจัด prop มาให้แน่นๆ เพราะทุกๆมุมในร้านคือรันเวย์ที่แท้ true มาเนสเฉลียงกันดู เธอน่าจะชอบ
กรุบกริบกรุบกริบกับแหนนะจ๊ะ
กรุบกริบกรุบกริบกับแหนนะคะอ้าว
กรุบกริบกรุบกริบกับแหนนะจ๊ะ อ่า
อ่า
กรุบกริบกรุบกริบกับแหนนะจ๊ะ ถ้าไม่อยากพลาดความสนุกทุกสัปดาห์ก็กด subscribe กดติดตามกันด้วยนะคะ